ก็สำหรับทอกับทบนะครับเราเคยเจอกัน เมื่อตอนที่เล่นไทยลีกอยู่ด้วยกัน สมัยก่อนนู้นนะครับก็ถือว่าเป็น แมตช์ที่ใหญ่นะครับถ้าตามนักข่าวก็จะ พาดหัวข่าวว่าเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งกองทัพนะครับก็เป็น บรรยากาศที่ค่อนข้างสนุกนะครับเป็นทีมฟุตบอลไฟเตอร์ทั้งสองทีมนะครับทั้งทอของเราแล้วก็ ของทบนะครับก็เล่นกันก็มีสลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับ ซึ่ง บรรยากาศในตอนเก่าๆตอนนั้นนะครับ คนเก่าๆจะรู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับก็สนุกมากนะครับเป็นฟุตบอลที่สนุกนะครับแล้วก็เล่นกันด้วยสปิริตนะครับไม่มีการเล่นนอกเกมนะครับทั้งที่เราเป็นฟุตบอลไฟเตอร์ทั้งสองทีมนะครับ สมัยนั้นของทบ ที่เด่นๆนะครับก็มี3ศูนย์หน้าเลยนะครับมีพิสิทธิ์ฟูเผา กิจกระจรวงรัตนะนะครับแล้วก็พี่ดุลอดุล มริพันธ์นะครับซึ่งตอนนั้นเป็นศูนย์หน้าที่ค่อนข้าง จะติดอันดับในประเทศไทยเลยนะเพราะว่าตัวรูปร่างสูงใหญ่นะครับแต่สำหรับทอหรือ Air Force ของเรา ก็มีพี่ตุ๊กปิยพงศ์นะครับพี่ออสจิติพงศ์มีสูงเนินประทีปปานขาวนะครับวีรพงษ์เพ็งลี พี่ดำไกรพลนะครับก็ ตัวก็สูสีกันครับเป็นเกมอะไรที่เจอกันเมื่อไหร่จะสนุกทุกครั้งนะครับจะไม่ยอมกันนะครับก็คือเล่นกันด้วยความสนุก นะครับ และตอนนี้นะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในฟุตบอล ทอ Invitation นะครับก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างห่างหายไปนานแล้วนะครับสำหรับที่ เรา Air Force หรือว่าทอที่จะกลับมาเจอกับทบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเกมที่ สนุกนะครับแล้วก็ คนดูน่าที่จะได้สัมผัสถึงบรรยากาศเก่าๆด้วยนะครับ สำหรับนะครับวันที่ 25 มกราคมนี้ครับ ทาง Air Force ของเราได้มี จัดทัวร์นาเมนต์ขึ้นมาครับชื่อว่า Air Force Invitation นะครับก็จะเป็นการ พบกันนะครับระหว่างฟุตบอลทีมชาติหญิงกับฟุตบอล หญิงทีมลินโชปิงจากสวีเดนนะครับ ซึ่งทีมฟุตบอลทีมชาติหญิงของเราเพิ่งได้แชมป์ ได้เหรียญทองกลับมาจากซีเกมนะครับก็ น่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับก็คือระหว่างทอหรือ Air Force ของเรานะครับกับทบนะครับซึ่งทีม Air Force ของเรานี่ได้กลับขึ้นมาเล่นบนไทยลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับลีกอันดับสูงสุดของประเทศไทยนะครับก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลทุกท่านนะครับกลับมาช่วยเชียร์นะครับมาให้กำลังใจ Air Force ของเราให้มากๆขึ้นนะครับเพราะปีนี้เราได้ขึ้นมาอยู่บนลีกสูงสุดแล้วนะครับก็ นะครับกลับมาเชียร์กันเยอะๆนะครับเพราะว่า แฟนคลับหรือคนดูฟุตบอลเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ แฟนบอลเก่าๆหรือว่ารุ่นใหม่ๆก็แล้วแต่นะครับกลับมา เชียร์ทีม Air Force หรือว่าทอของเราในไทยลีกอีกครั้งหนึ่ง